สตรีมเกมด้วย Pop OS นะครับ ก็เปิด Create ไลฟ์สดขึ้นมาใน YouTube นะครับ ปกติเลย จากนั้นก็เปิด OBS ขึ้นมา สกรีนก็ตัวนี้ Screen Capture PyY นะครับ ก็ใช้เป็นตัวนี้เลยนะครับ ใช้ตัวธรรมดาเลย ส่วนเสียง Audio นี่ก็ใช้ตัวที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็คือ HDMI ของจอนี่เองนี่แหละครับ ของจอ โอเค ทีนี้เราก็ไปเริ่มสตรีมกันเลยนะครับ ผมก็ Start Stream เลยนะครับ Start Streaming นี่คือ Linux 100% นะครับ เป็น Linux Pop OS ตอนนี้สตรีมแล้ว ผมเปิดให้ดูแล้วกัน นี่นะครับ สตรีมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวทีนี้ผมจะเข้าเกมให้ดู ใช้มือเดียวนะครับ แต่ยืนยันว่า สตรีมเกมพร้อมกับเล่นไปด้วย สตรีมไปด้วยในตัวเอง โดยใช้การ์ดจอ GTX 1660 Ti ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ตอนนี้สตรีมไปแล้วนะครับ ผมจะเล่น Left 4 Dead เพราะเป็นเกมที่เล่นง่ายสุดแล้วก็ใช้งานง่าย เกมใหม่ๆก็ใช้ได้ครับ พวกเนี้ย Strange Brigade Zombie Army อะไรพวกนี้ก็ใช้ได้ครับ มันมีเกมที่สนับสนุนบน Linux เยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รันเกมครับ แล้วฉันจะเล่นยังไงล่ะทีนี้ <laughs> เล่นมือเดียวแล้วกันนะครับ จอยคนอื่นไปก่อนแล้วกัน Dead Center ตอนนี้สตรีมแล้วนะครับ สตรีมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะรันให้ดูทีหลังนะครับว่าการสตรีมเป็นยังไง ผมเคยสตรีมมาแล้วครับ สตรีมผ่านฉลุยเลย ไม่มีปัญหาทั้งเล่นเกมทั้งสตรีมเกมไปในตัวนะครับ ไม่ได้ใช้พวกการ์ดจอสตรีมต่างหาก ไม่ได้ใช้พวกนั้นเลยนะครับ ก็ใช้การ์ดจอตัวเดียวนะครับ ดูความคล่องมันก็ไม่มีปัญหาอะไร เดี๋ยวผมเดินคงเดินได้ แต่ว่าต้องมีการตายเกิดขึ้นแน่นอน
ショッピングモード
นี่นะครับ ก็ไม่กระตุกนะครับ ก็เล่นได้ครับ ไม่กระตุกเลย แต่ยิงไม่ได้เพราะใช้มือข้างเดียว นะครับ
注意しろ。
นี่นะครับ ทีนี้ผมก็จะ
リロード。
idle ทำไม idle ไม่ได้ ก็เดี๋ยว take a break นะครับ
覚悟しなさい。
เดี๋ยวผมจะไปดู ไอ้ที่มัน stream อยู่นะครับ การไลฟ์สดนะครับ
キャメリオ学院やつだ。
เนี่ยครับ คือตัวที่ไลฟ์สดอยู่ เนี่ย เห็นไหมครับ ตัวที่ไลฟ์สดอยู่ ก็ไหลลื่นนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร
危ない。
ก็ stream ได้เลยครับ
リロードする。
นะครับ stream ได้เล่นได้ ก็ยืนยันว่า Pop OS stream ได้เล่นได้ในเวลาเดียวกันเลยนะครับ การ์ดจอ 1660 Ti แล้วก็ CPU Ryzen 7 2700X นะครับ เป็นรุ่นเก่ามากนะครับ RAM 32 GB DDR4 นะครับ 3200 MHz อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ